แล้วก็ระหว่างทานมี feedback เป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วก็หลังจากทานแล้วมีผลลัพธ์ยังไงบ้างนะครับนั่นคือ3คำถามแนะนำตัวก่อนครับอันดับแรก
ค่ะก็สวัสดีนะคะดิฉันชื่อลำพูปทุมนะคะอดีตก็เป็น เจ้าหน้าที่พนักงานธนาคาร
อาชีพปัจจุบันครับอาชีพปัจจุบัน
หลายๆแห่งปัจจุบันก็จะเป็นเจ้าของกิจการที่ทำอยู่นะคะอาจจะไม่ใช่เล็กอาจจะไม่ใช่ใหญ่มากก่อนอื่นก็เลยคือก่อนที่จะทานตัวนี้ค่ะอาการที่เป็นเริ่มแรกเลยก็คือเป็นคนที่โลหิตจางคนที่มีอาการเป็นโรคโลหิตจางก็คือเลือดไปเลี้ยงร่างกายไม่ทั่วถึงไปเลี้ยงสมองไม่ทัน
อืม ครับ
จะทำให้มีอาการชาปลายประสาทมือประสาทเท้า
เปิดแมสก็ได้ไหมเปิดแมสดีกว่านะจะได้พูดได้ชัดขึ้น ถอดแมสเลยครับถอดแมสได้เลยนะครับเวลาพูดเราจะได้โอเคครับ
ขออนุญาตนะคะ ชัดเจนขึ้นนะคะ
โอเคครับ
ก็คือปัจจุบันคือเรา เพิ่งคลอดลูกมาได้ประมาณ3 ปีแต่ไม่ได้อยู่ไฟเลยนะคะ
ครับ
อาการก็จะเป็นในเรื่องของโรคโลหิตจางก็คือจะเป็นคนที่มีอาการแบบชาปลายเท้าปลายมือแล้วก็จะเป็นโรคประเภทแบบว่าเจออากาศเย็นๆไม่ได้เลยอะค่ะจะสั่นแล้วก็หนาวเป็นบางครั้งแล้วก็เป็นทุกๆครั้งที่เจอฝนเจออะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับผม
ก่อนทานนะคะ
หลังจากทานผลิตภัณฑ์เบต้าฟู้ด
หลังจากทาน ก็จะทำให้เราจากที่เคยชาปลายมือปลายเท้าเนี่ยอาการเหล่านั้นตอนนี้ณปัจจุบันไม่มีอาการเหล่านั้นแล้วค่ะ
โอ้นะครับใช้เวลาทานนานขนาดไหนครับตั้งแต่ทานมา
ตั้งแต่ทานมาตั้งแต่รู้จักเบต้าฟู้ดมาตอนนี้ร่วมกล่องที่3ค่ะ
ประมาณ ของที่2-3 สัปดาห์ได้ไหมประมาณ
ได้ค่ะประมาณ2 สัปดาห์ได้
โอเคนะครับ
ค่ะทานแล้วก็ทำให้เราจากที่เหนื่อยและล้ามันก็จะทำให้เรามีแรงแล้วก็คือจะไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่ล้าแล้วก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่นและกระปรี้กระเป๋า
ครับ
และตอนนี้ปัจจุบันณเวลานี้ก็คือต้องบอกว่าไม่เป็นประจำเดือนมาตั้งแต่คลอดลูกมายังไม่เคยเป็นประจำเดือนเลยนะคะ
พอทานตัวนี้
พอทานเบต้าฟู้ดไปแล้วประจำเดือนมาแล้วค่ะ
โอ้ ปรบมือนะครับสุดยอดเลยนะฮะโอเคถัดได้